สวัสดีครับ FC สาวน้อยและ FC อุ๋งอิ๋งและพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนครับ มื้อนี้ผมมีเรื่องสิมาเว้าให้ฟังครับ เกี่ยวกับช่องของผมเองนะครับ ผมเพิ่งฮู้ผมสังเกตเบิ่งดนนะครับ ว่ามันเกิดอีหยังขึ้น คือผมลงเวลาอีหล่าฮ้องเพลงคือมันบ่ขึ้น ผมก็เลยลองเปิดเบิ่งหลายเทื่อเบิ่งเอา ผมก็เอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งอะลองเปิดเบิ่งแล้วครับ เปิดเบิ่งมันก็บ่ขึ้น เปิดเบิ่งก็มาขึ้น มันก็บ่ขึ้น ผมก็เลยงงๆ เอ๊ะ ผมก็เลยไปเปิดช่องที่ผมเว้าจั่งซี้นะ แต่กลายว่ามันขึ้นซุเทื่อที่ผมไปเปิดช่องที่ผมเว้านะ ผมเพิ่งสิฮู้ว่า YouTube มันน่าสิกั้นเกี่ยวกับเพลงของไอ้ที่เอาเพลงมาเปิดนะ มันบ่ให้ มันน่าสิให้แบบว่าผมเนี่ย เป็นช่องที่เว้าคุยจั่งซี้ครับ มันก็เลยกลายว่าพอผมเอาเพลงไปลงปั๊บเนี่ย เพลงน้องไปลงปั๊บเนี่ย มันบ่ขึ้นเลยครับ มื้อเช้าเนี่ย ผมเปิดไอ้จุดไอ้ 36 สิ ผมเปิดประมาณ 3-4 เทื่อก็บ่ขึ้น แต่เวลาผมไปเปิดไอ้ช่องที่ว่า เนี่ย ช่องที่ผมเว้าจั่งซี้เนี่ย กลายว่าเปิดเทื่อใดมันขึ้นเทื่อนั้น ผมก็เลยฮู้ว่า โอ้ ช่องผมเนี่ย มันตั้งแม่น ตั้งให้ผมเว้าซื่อๆ แล้วงวดเนี่ยผมสิเว้าได้จั่งใด <laughs> ผมบ่ค่อยเก่ง เว้าอีหลี ที่เว้าเนี่ยผมเว้าแบบคิดมั่วๆ ขึ้นมา <laughs> ผมก็เลยงงว่า เอ้า ผมก็บ่ค่อยเก่ง แล้วเวลาไปถ่ายน้องสิเฮ็ดจั่งใด สิไปเว้าจั่งใดน้องวดนี้ ผมก็เลยงงกับเจ้าของอยู่เนี่ย แต่มาผมเนี่ยต้องหัดเว้าแม่นบ่เนี่ย <laughs> อ้าว พี่น้อง พี่น้องครับ ผมถามเนี่ยครับ ในความรู้สึกของ FC สาวน้อย FC อุ๋งอิ๋งเนี่ย ที่เบิ่งผมเว้าซุมื้อเนี่ย คิดว่าจั่งใดครับ เขียนให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ถ้าเขียนให้เบิ่ง ผมเบิ่งแหน่ว่ามันความรู้สึกไปฟังแล้วมันเป็นจั่งใด มันถูกต้องบ่ มันแม่นบ่ ที่ผมเว้าไปน่ะ ตกตรงใดแหน่ ก็ให้แนะนำผมแหน่ครับ ผมอยากฮู้ เพราะว่าในความรู้สึกของผมเองเนี่ย ผมว่าผมเว้าบ่เก่ง เว้าจักสิเว้าหยังมันคิดยากอะ คิดไปคิดมาก็เว้ายาก ผมเลยว่า เออ งวดนี้ผมบ่ฮู้แล้วว่าช่องผมเนี่ย เอาเพลงลงเนี่ยมันบ่ไหล เว้นแต่ว่าผมเอามาเว้าจั่งซี้ มันถึงได้ไหลแหน่ ผมก็เลย เออ มันแปลก แล้วมันเกิดจากสาเหตุหยังผม ไผฮู้อะ บอกแหน่ครับ ที่ว่าเวลาผมเอาเพลงน้องลงเนี่ย ไอ้ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งลงเนี่ย มันบ่ไหลครับ สังเกตเข้าไปเบิ่งคลิปผมเลยครับ ที่หลายๆ คลิปอะ คันคลิปใดที่ผมลงเพลงน้องน่ะ มันบ่ขึ้น ผมก็งงคือกัน แต่คันว่าผมเว้าเนี่ย คลิปแน่ผมขึ้นเป็นพันหรือว่าเป็นหมื่นมันก็มีอยู่ 3-4 คลิปจะขึ้นแล้ว หรือก็นอกนั้นมันก็ขึ้นดีกว่าเพลงครับ แต่เพลงมันบ่ขึ้นไผฮู้แน่ครับไผฮู้เรื่อง YouTube แน่บอกผมแน่ครับ ผมอยากฮู้ว่ามันแม่นบ่ที่ว่าผมเนี่ย ต้องเอามาเว้าบ่แม่นเอาไปเปิดเพลง ไปเอาเพลงไปลงจังซี่ ผมง่ายๆเนี่ยผมบ่ฮู้เลย เรื่องที่ว่า YouTube มันต้องเฮ็ดจังใดจังใดเนี่ย ผมบ่ฮู้ครับ ผมฮู้ก็ได้แค่ว่าจังใดล่ะ คือแรกๆก็ให้ลูกเฮ็ดให้ช่วงโควิด ปี 21นั่นน่ะ ผมก็ให้ลูกเฮ็ดให้ ผมก็ไปถ่ายมั่วๆเบิ่งคนมาเรื่อยก็มีคนติดตามอยู่ 12 คนว่านั่นแหละครับ แต่สุดท้ายพอผมมาเว้าเรื่องน้องเนาะเรื่องอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยกลายเป็นว่ามันขึ้นมาจนตอนนี้ก็ตก1,900แล้ว ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณ FC อีหล่า FC สาวน้อยแน่เด้อขอบคุณหลายๆครับจังใดก็ไผบ่ทันติดตามก็มาติดตามให้แน่เด้อครับก็มาซอยเบิ่งให้แน่ก็คันมันว่าคันเบิ่งแล้วคันเบิ่งว่ามันคือสิเว้าดีกว่าเนี่ย ต่อไปผมก็สิพยายามหัดเว้า แต่เว้าเก่งบ่กว่าผมสิเว้าได้แต่ละคลิปเนี่ยเหนื่อยคิดหลายสิเอาคลิปหยังมาเว้า เอาเรื่องหยังมาเว้าจั่งซี้ผมก็ คือว่าง่ายๆก็มันบ่คือช่องอื่นนะครับ ช่องอื่นเขาเว้าเขาเก่ง ผมเบิ่งเขาเว้าแต่ละช่องเนี่ยโอ้เขามีหลักการมีหยังแต่ผมเว้าจริงๆอ่ะผมบ่มีหลักการหยังเลย คนแบบที่มาจากอีสานบ้านเฮาอ่ะ มาแบบว่ามาหางานเฮ็ดในกรุงเทพนะครับก็บ่ได้เรียนหยังมามากมายจบแค่ป.6 จังซี่ก็เข้ามาเนาะก็เลย เนี่ยเว้าในอีหลีเว้าตรงๆตอนนี้ก็ที่ผมเว้าเป็นแน่ก็จากที่ผมเริ่มเฮ็ด YouTube นี่แหละ มันก็เลยกลายว่ารู้สึกว่าเจ้าของเริ่มเว้าเป็นแน่ แต่อยากรู้ว่าเว้าแล้วมันเป็นจังไดอยากให้ FC พี่น้องๆหรือ FC อุ๋งอิ๋งเนี่ย บอกผมแน่มันความรู้สึกมันเป็นจังไดว่าแม่นบ่ที่การที่ผมบอกขึ้นมาเนี่ย ผมอยากรู้ครับ เพราะว่ามันเอาเพลงลงแล้วมันบ่ขึ้น ผมก็เลยอยากรู้ว่าไปมื้อนี้ผมก็เห็นไอ้ดูเบิ่งไลฟ์สดของไอ้สาวน้อยบ่ครับ ของบอสโจเนาะเห็นบ่ครับป้าดเห็นไปนั่งคุยกับครูสลาจังซี่เนาะเห็นครูสลามาเว้าจังซั่นจังซี่เฮ็ดจังซี่ว่าบอสโจยมนินทร์นี่มันให้โอกาสคนให้โอกาสไอ้แบบคนที่แบบว่าบ่มีโอกาสจังซี่นะโอ้ยเว้าแล้วมันสุดยอด คือตามที่เฮาเบิ่งกับแม่นอีหลีล่ะครับเพราะว่าหยังเฮาเบิ่งแต่ละมื้อเนี่ย เห็นบอสโจเนี่ยเอ้าคัดเลือกคนมาหยังมานี่ ให้โอกาสให้ รับมาแล้วให้แบบฝึกหัดไปเรื่อยๆจังซี่มันก็ดีเนาะมันดีมันสุดยอดแล้วก็เฮาก็คอยเบิ่งเด้อครับมี ครูสลาก็สิอาจสิมื้อใดสิมาขึ้นก็ถ้าเบิ่งครับแล้วก็ ไอ้หยังอะตัดไอ้นั่นน่ะ ก็นักร้องอีกสองคนน่ะแบบไอ้หยังอีกเนาะอีกคนหนึ่งจำบ่ได้แล้ว ดำดัสกรนั่นน่ะ เห็นว่าดำดัสกรก็สิมาเป็นนางเอกไอ้พระเอกนะไม่ <laughs> พ่อบอกผิด <laughs> ใช่ไหมเป็นพระเอก <laughs> ว่าผิดไปดื้อสิมาไม่เป็นพระเอก มิวสิกวินวีของ บอสโจเฮาเนาะ เดี๋ยวสิมาแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีขึ้นเวทีนำนะครับถ้าเบิ่งติดตามครับ ผมรับรองว่ามื้อนั้นผมต้องซื้อไลฟ์สดแท้ๆนี่ครับผมก็สิซื้ออยู่รอก่อน สิซื้อไปเบิ่งนำกันอยู่นี่ไลฟ์สดของสาวน้อยนะครับวันที่23 24 25นี่ครับ ก็ สาวน้อย เพชรบ้านแพงแฟนเพจแล้วครับเด้อ321 บาทเข้าไปเบิ่งกันเด้อครับเข้าไปเบิ่งกันหลายๆเข้าไปชมกัน ผมก็สิ อาจสิเบิ่งบอกง่ายๆตอนนี้ผมก็ยังบ่ทันมีทุนสำไหล ก็ เนาะคือว่าน่ะคือเคยฮู้แล้วบ่อยากเว้าหลาย <laughs> แต่ละก็ตอนนี้ก็หาเงิน ซ่อมรถนำ แอร์เริ่มไปแล้วครับ จักสิว่าจังไดเลยครับหาเงินกินเป็นแต่ละมื้อมันก็ได้แค่ พาลูกกินนั่นนี่มันก็บ่พอเก็บครับ ตอนนี้แอร์มีอาการแต่ก็ เงินบ่ทันพอครับ เงินก็บ่ทันพอแล้วโชว์ก็แตกได้ ก็เงินก็บ่ทันพออีกสิว่าบ่มีก็บ่ได้บ่ทันพอครับ อาจสักมื้อใดได้ต้อง เฮ็ดภายในเดือนหน้าคือสิได้เฮ็ดตอนนี้หาเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟนำแล้วก็ลูกกินแต่ละมื้อ มันหายากครับเนี่ยผมก็บ่มีคนในนี่ครับผมถึงได้มาเว้ามาคุยให้ฟังว่า อยากรู้ว่านี่แหละสาเหตุ ที่ ผมเอาเพลงอีหล่าอุ้งอิงลงแล้ว มันบ่ขึ้น ไปฮู้แน่ว่ามันเกี่ยวกันบ่เกี่ยวกับไอ้ ผมมาเว้าแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่า มันจัดให้เป็นช่องเว้าข่าวเว้าหยังบ่จังซี่แม่นบ่ครับ ไปฮู้บอกแหน่เด้อครับกับมื้อนี้ก็บ่มีอะไรหยังหลายครับก็แค่อยากบอกให้ฟังว่านี่เป็นเหตุนี้แหละ ว่าแต่ก็อยากถาม FC แหละครับว่าไปฮู้แน่ มันแม่นบ่ที่ว่ามันต้องมาเว้า บ่แม่นช่องเปิดเพลงจังซี่แม่นบ่ ก็อยากให้ ไผฮู้บอกแน่เด้อครับมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับอย่าลืมนะครับ23 24 25ของสาวน้อย เพชรบ้านแพงแฟนเพจ เข้าไป321 บาทครับต้องซอยๆครับ เฮาก็เอาเรื่องของน้องมาเว้าก็ซอยโฆษณาคือหยังให้แน่เนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ